จากใคร น้ำตาทุยเจ้าเอิงนอง มึงมองหาใครใครอยากจะทายนึกว่าหัวใจช้ำในดังใครมาสั่ง เจ้ามีความสุขไม่กี่เดือนความรักค่อยเคลื่อนกับไกลง่ายนักแสนเศร้าในสวงหน่วงหนัก อกหักหรือทุย จะมัวตรมอกตรมอยู่ใยรักพรากจากไปตัดใจตัดทุยรักเปาะหักไปเช่นปุ๋ย ผงปลิวเพื่อนทุยจะจำ เกิดจากเราโง่งมโทษใครเพราะซื่อเกินไปเชื่อในถ้อยคำเขาหลอกลวงเราให้ช้ำหลงงมงายงำเรื่อยมา ขอจงฟังก่อนเถิดทุย เพื่อนทุยช้ำวิญญาข้าจะคอยซับให้น้ำตาเมื่อมาเถิดมาเถิดเจ้า ข้ายังเคยถูกลวงเช่นกันหากความสัมพันธ์หัก หักพันเช่นรัก หัก ข้าเคยถูกลวงเช่นกันหากความรักมั่นกัดฟันสู่เอานึกว่าเป็นกรรมของเรา อย่ามัวเหงาเลย แต่ก่อนมาข้ามีคู่ครองเขาอยู่ประคองสุขใจชื่นเชยเราไม่ทันไรทุยเอ๋ย เขามีคู่เชยใหม่มา เฝ้าอาวรณ์หลับนอน ห่วงใยร้องไห้อะไรเจ็บในอุราช้ำยิ่งกว่าทุยหนักหนา เหมือนดังใจข้าขาดลง คิดดูเถิดว่าใจคน เปลี่ยนวนนี้ยืนยงแต่ใจทุยรักซื่อถือตรงรักเดียวมันคงยิ่งใหญ่ ข้าชมเชยจิตใจเจ้างามไม่เคยคิดสามทำนาเรื่อยไปถึงแม้ทุยนี้เป็นควาย แต่ใจแสนดี โอ้กระไรโนอกเอ๋ย ก่อนไม่เคยจะช้ำกมล อยู่ด้วยกันเพียงสองคน จะยากจะจน ก็รักกันไป อยู่นานไปเท่าไหนแน่ ผู้เสียแทงแสลงใจ พูดกับกายได้หลายใน จะเชื่อกระไร ทำให้อกฉันตรม นี่หรือหวานวาจาช่ำชื่น รื่นเริงรม มีแต่ มาข่ม คำคมเสกสรร นี่แหละเป็นเพราะเขาถลำ แต่ จะทำไฉน กัน ได้แต่ทนไปทุกวัน ทุกสิ่งทุกอัน มีแต่แสนจะระกำ แต่ละคำนั้นสุดแสลง ช่างเสียแท้งเสียทุกคำ ยอกอกใจดังน้ำตำ จะจด จะจำ ที่ทำหยาบยาม โอ้ชลอยไม่ปรารถนา กล่าวว่าจะจะหาความ ได้ฟังคำที่แสนสาม เขากล่าวประนามช้ำชอกยอกอุรา เชื่อเขา เราแสดงแกล้งกลั่น ปั้นวาจา ทน อยู่ จนกว่าวิญญาจะผ่องใส อกมีน้ำเข้ามาขวาง ปักอยู่กลางระหว่างหัวใจ